แล้วก็ให้กับทหารใหม่ด้วย
เออ ให้มอบให้กับทหารใหม่ด้วย
รู้ไหมว่าเวลาทหารใหม่เขาจะมาเป็นทหารเนี่ย พิธีกรรมทางหมู่บ้านนะ
อ่า
โอ้เขาสำคัญมาก
ครับ
ต้องบายสีสู่ขวัญต้องล่ำลาพี่น้องลาแฟนลาญาติหมดเลย
คล้ายๆกับกกอกปะคะ
ใช่เลยเพราะฉะนั้นทหารใหม่นี่เขาจะมาเป็นทหารนี่เขาต้องคิดมาก
ค่ะ อ๋อ
วันจะมานี่ถือเป็นวันที่ศักดิ์สิทธิ์มาก
ปันหนึ่งเป็นหัวใจและดวงใจของเขาอืมค่ะ
วันสำคัญเพราะฉะนั้นวันนี้จะร้องเพลงชื่อทหารใหม่ไปกอง
ครับเสียงปรบมือดังๆครับ ทหารใหม่ไปกองจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
มีนางรำด้านล่างด้วย
โบกมือย่อยๆบอกน้อยจะไปชายแดนจำห่างรักไกลแฟนอย่ามองสองปีกลับมา ฝันไปว่าในหลวงให้แหวนเป็นตัวแทนและได้ไปแล้วนะจับใบแดงและได้ทอบอสองละน้องๆและพี่ป้านะอาเพื่อนขิวรถและเพื่อนร้านตัดผมบ้านเจ๊ดงและเจ๊เล็กเจ๊ดา พวกยวนและมันกำเอง พวกยวนและมันกำเอง จะขอสมัครไปตามพยา คีย์ต่ำไปนิดนึง โบกมือย่อยๆบอกน้อยจะไปชายแดนจำห่างรักไกลแฟนอย่ามองสองปีกลับมา เชิญหลวงพ่อห้อยคอทั้งปวงเชิญปู่หลวงละไปกันเดินหาหลวงปู่แหวนละองค์นี้รุ่นแรก ไปแลกจากหลวงว่าหลวงปู่โตมีหลวงพ่อโตนี่ยาอุละของแม่ให้มาหลวงพ่อทวดอยู่วัดชะไมหลวงพ่อกายละพ่อแปรพ่ออาหลวงพ่อแชมป์พ่อแดงพ่อดำนี่เหล็กไหลละของแม่ให้มาหลวงปู่ฟันหลวงพ่อโสธรละคมหลวงพ่อ